ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาว Marvel Duel ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Prince KINGLER Channel กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับ Prince KINGLER Channel นะครับก็จะมากับ deck ที่มีชื่อว่า Kate Bishop and Hawkeye นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าการเล่นเป็นยังไงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับปิ้นก็จะมาเล่นให้ดูถึง2เกมเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเกมแรกกันนะครับผม ก็สำหรับ deck นี้นะครับจะมีการเล่น2แบบนะครับผมก็คือการเล่นล้านห้านะ ครับ
Wasp is on the scene.
กับ การที่ถ้าตัวละครออกแล้ว สามารถ combo effect ได้เดี๋ยวนั้นนะครับเราก็อาจจะไม่ขึ้นร้านค้านะครับอาจจะซื้อตัวนะครับเพื่อจะมา ใช้แบกไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้นะแต่ถ้าจังหวะที่มีการ์ดตัดภูโผล่มานะครับผมรวมถึงเราไม่สามารถที่จะ combo กับตัวละครที่อยู่บนบอร์ดได้นะครับผมจังหวะนั้นขึ้นร้านค้าให้เร็วที่สุดนะครับผม จังหวะนี้ก็ ถือว่าออกมาดีนะครับผมได้ combo อย่าง ตัว The Hood กับเลือด 21 นะครับผมถือว่าเป็นเลือดตรงนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ เกมแรกก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าเทคนิคการเล่นมันมีอะไรบ้างนะครับเทคนิคการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับรีหาตัวอะไรปกตินะ อันนี้เป็นเทคนิคปกติเฉยๆนะครับธรรมดาเดี๋ยวเทคนิคพิเศษนะครับผมจะให้ดูในเกมต่อไปนะครับผมแต่เกมนี้มันก็แฝงเทคนิค ต่างๆมาแล้วนะครับแต่ผมจะยังไม่พูดนะจะให้ไปดูให้ชัดในเกมต่อไปนะครับผม เกมนี้ถือว่า win rate ดีนะครับผมถือว่า win rate ดีเลย คือ win rate ไม่แย่จนเกินไปนะครับผมสามารถสู้ได้หลาย deck นะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ deck อย่าง Kate Bishop นะครับผม ถ้าในอนาคต Kate Bishop มี keyword นะครับผมบอกเลยว่า deck นี้จะเป็น deck ที่โหดมากๆเลยนะครับผม จังหวะนี้นะครับได้ The Hood 2ดาวมานะครับผมพร้อมกับ Kate Bishop นะสวยเลยนะครับจังหวะนี้นะ ถือว่าการ์ดออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม จังหวะนี้นะครับ The Wasp ตีไปนะครับผม เขาตีมาหาฮามดาวนะฮามดาว buff เรื่อยๆนะครับผม จังหวะนี้เคทบิชอปตีนะครับส่ง combo ให้กับ The Hood อีกครับ The Hood หวดอีกครับ The Hood หวดอีกครับ จังหวะนี้นะ นี่เห็นไหมครับมัน combo นะครับเมื่อตัวอย่างเคทบิชอปตีฝั่งตรงข้ามตายนะครับ The Hood ก็จะออก action ในทันทีนะครับรวมถึงได้ critical และทำลายล้างด้วยนะครับผมบวก power จากเคทบิชอปอีกนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับ นี่นะครับ บวก power ให้ด้วยนะจังหวะนี้นะ จังหวะนี้เลือด21นะครับได้ The Hood มา4ดาวนะครับรวมถึงตัวละครฮอคอายที่เราต้องการใช้นะครับ ถือว่ามาเร็วมากนะครับผม คราวนี้ก็เอาเคทบิชอปนะครับกับ The Hood แบกไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดสรรเลือดนะครับในท้ายๆเกมนะครับผมจังหวะนี้นะ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามได้ตัวเร็วมากนะครับผมสำหรับ deck สไปดี้นะจังหวะนี้ผมก็เกือบตายเลยนะครับผมจังหวะนี้นะ จังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าเราเกือบตายเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามน่าจะ เล่นเป็นอย่าง ไอ Symbiote วัยรุ่นนะครับแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวนะครับเขา แบบเขาไม่รอ buff นะครับเขาเจอตัวอย่าง Symbiote วัยรุ่นเขา ก็รีบเปลี่ยนตัวละครสไปดี้ให้เป็นตัวอย่าง สไปดี้ cost 5เลยนะครับเพื่อจะเอา power down มา จัดการคนให้ออกไปเร็วที่สุดเพื่อตัวเองจะได้ติด top 3นะครับผม จังหวะนี้นะครับการ์ดเขายังไม่ครบนะเขาเลยใช้ดีดไปก่อนนะจังหวะนี้นะ โอเคนะครับจังหวะนี้นะถือว่าเขาดีดไม่สวยนะถือว่าผมยังโชคดีอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะ เกมนี้การ์ดทุกคนขึ้นสวยมากเลยนะครับผมยกเว้นผมเลยนะ ต้องบอกงี้นะยกเว้นผมเลยนะครับตอนนี้ที่ผมดีที่สุดก็คือดวงผมดีนะ ดีที่ยังรอดมาได้นะครับผมจังหวะนี้นะ จังหวะนี้โดนฉีดไปครับ The Hood ออก action นะครับฮอกอายยิงนะครับผม จังหวะนี้นะครับเคทบิชอปตีนะครับยิงอีกครับThe Hood ได้รับเห็นไหมครับฮอกอายจะยิงเรื่อยๆเลยครับตัวนี้คิวเอ้ยตัวนี้คิวตัวนี้ตีขีก่อนฮอกอายยิงตัวเคทบิชอปตีฝั่งตรงข้ามตายฮอกอายยิงฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ออก action นะครับตัว The Hood ก็จะตีอีกรอบแล้วฮอกอายก็จะยิงอีกรอบครับ นะครับโหดมากเลยนะ จังหวะนี้นะ จังหวะนี้ถือว่าเคทบิชอปมาดีนะครับแต่ว่า ติดตรงที่ว่าเคทบิชอปได้มา4ดาวนะครับเราก็ไม่สามารถจะลงอย่างตัวแองได้นะถ้าลงแองได้ด้วยนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับจังหวะนี้นะ ถ้าตัวนี้มา4ดาวนะโอ้โหผมบอกเลยว่าฮอกอายยิงรัวๆนะครับผมจังหวะนี้นะ จังหวะนี้เบสแบกไปนะครับผม โอเค จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็โหดนะครับสำหรับตัวอย่าง No Way Home นะ โอเคครับผมจังหวะนี้ก็ ชนะศพไปนะ จังหวะนี้ได้ Kate Bishop 4ดาวนะครับผมโอ้โห power 200 เลยนะทุกคน ได้แองมาด้วยนะครับผมจังหวะนี้นะ โหถ้าเล่นอีกนะผมบอกเลยว่าโปรมากเลยนะครับ deck เรานะ ผมบอกเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับ deck เราแพ้ทางสำหรับ deck นี้นะ จะให้ออก action ให้ทันสำหรับ ตัวอย่าง เซอร์เทอร์ก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ turn นี้เกมนี้ผมก็ได้ที่2ไปนะครับผม สำหรับเกมแรกนะครับผมจะให้ดูแนวทางการเล่นเฉยๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมต่อไปเลยนะครับผม ไปกันเลย ก็มาเริ่มอย่างเกมที่2กันแล้วนะครับผม เกมนี้ปิ้นก็จะบอกเทคนิคทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทคนิคของ deck Kate Bishop จะมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับ เกมที่2นะครับก็ถือว่ามาสวยเลยนะครับผมได้อย่างตัวอย่าง Mark 1นะครับผมอย่าง Obsidian นะครับ Outrider Ninja และนกนะครับผมถือว่า combo power ช่วงต้นเกมได้ดีมากเลยนะครับผมจังหวะนี้นะ ถือว่าเกมออกมา work นะครับผมจังหวะนี้นะ turn นี้ก็ได้อย่าง The Wasp มาด้วยนะครับผมแล้วเกมนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับกดเจออย่างพี่น่านนะครับผมพี่น่านคนในกิวเราเลยนะ จังหวะนี้นะ สำหรับ deck นี้นะครับผมก็จะไปเล่นล้านห้านะครับผมก็จะไปเล่นล้านห้านะ นะหลักๆเลยนะครับผมไม่เหมือนกับเกมแรกนะครับเกมแรกเราเน้น combo นะครับผม เพราะว่าตัวละครเราออกเร็วนะ จังหวะนี้ตัวละครเราออกช้าหน่อยครับออกมาในระหว่าง turn นะครับก็ทำให้เราขึ้นล้านห้าได้ เร็วนะครับผมจังหวะนี้นะ เกมนี้เลือดเหลือ25นะครับผมก็ใช้อย่าง Hero Power ได้เลยนะครับผมถ้าแพ้เราก็จะได้ตังค์เพิ่มนะจังหวะนี้นะ turn ที่4ก็ถือว่าออกมาได้ดีนะครับผมชนะนะถือว่าไม่แพ้นะครับผมถึงแพ้ก็ถือว่าดีนะครับผม จังหวะนี้นะครับได้อย่าง สำหรับการ์ดนะครับผม การ์ดอย่างกู่ร้องระดมพลนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับก็ไม่ให้เลือกเป็น Heimdall นะให้ควรเลือกเป็น The Hood ซะมากกว่านะครับผมแต่ถ้านะครับต้องบอกก่อนนะครับแต่ถ้า ออกมาแค่ The Hood ตัวเดียวนะครับก็ควรจะเลือกเป็น The Hood นะเพราะว่าการ์ดกู่ร้องนะครับควรเอามาเอาตัวอย่าง The Wasp หรือว่า The Hood จะดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวอย่าง Heimdall นะครับมีการ์ดอย่าง ไอเสียงเรียกของแอดการ์ดนะครับ เอาใช้เรียกอยู่แล้วนะ แล้วก็มันเป็นการ์ดราคา 5 บาทนะครับ เหมือนกับกู่ร้องระดมพลแถมเรียกตัวละครที่เป็น keyword ได้เหมือนกันนะครับ แต่แค่เป็น keyword แอดการ์ดเท่านั้นเองนะ สำหรับใครที่ตัด pool ถูกนะครับผม การ์ดเสียงเรียกของแอดการ์ดนะครับ ก็จะออกมา
Wasp is on the scene.
เป็น ไอฮามดาวแน่นอนนะครับผมรวมถึงถ้า คุณตัด pool ผิดนะครับ มันก็มีสิทธิ์จะออกเป็นม้าหรือว่าดาบนะ ก็เลยแนะนำว่าในช่วงต้น turn นะครับ ควรตัดม้านะครับ ควรตัดกองทัพแอดการ์ดรวมถึงวอลสแต็กนะครับผมยังไงก็จะออกเป็นตัวอย่างฮามดาวแน่นอนนะครับผม สำหรับ turn นี้ก็สวยเลยนะครับผม สำหรับ turn นี้ก็สวยเลยนะ ฝั่งตรงข้าม turn 6นะครับ ยังตัวเราถือว่าตัวเราออกเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะเลยนะ ก็ฝั่งตรงข้ามก็ยังอยู่ล้านสี่กันอยู่เลยนะ แล้วเราแบบขึ้นล้านห้ามันเล่นเร็วอีกต่างหากนะครับ ได้อย่างโทนี่ได้อย่างตัวละครที่เราจะใช้แบกนะ ครับ มาเร็ว
Another chance to prove myself.
มากเลยนะจังหวะนี้นะ รวมถึงเปิดมาครับได้ธนูอย่างฮอกอายนะครับ ได้โล่คอร์ส6มาใช้นะเมื่อเราได้4ดาวเร็วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเราจะสามารถใช้ การ์ดแบบ การ์ดคอร์ส6นะครับเอามาแบกได้เลยนะ สำหรับเกมนี้นะคนตายเร็วมากเลยนะ ต้องบอกงี้นะครับผมต้องบอกงี้เลยนะเพิ่ง turn 7อยู่เลยนะครับ ก็เหลือแค่3คนแล้วนะจังหวะนี้นะ จังหวะนี้ผมกะยอมแพ้นะครับผมจริงๆผมควรเอาอย่างแองเจลิน่าแองเจลิน่านะครับ ไปหาตีตัวอย่าง ฮามดาวนะครับผมแต่ที่ผมเอาไว้ตัวท้ายนะครับ ก็คือผมจะยอมแพ้นะ เลือดเหลือ 25 นะครับ แล้วก็รวมถึงใช้ power hero นะครับ ผมจะได้ ไอเงินในใช้ใน turn หน้าเยอะนะครับ รวมถึงให้เขารอดไปเพื่อที่จะ ให้เขาไปช่วยตบอีกคนนึงนะโอเคนะครับผม จังหวะนี้ก็ค่อยๆนะครับผม โอเคนะเลือดเหลือ 13 นะครับผม สามารถอยู่ได้อีก turn หนึ่งเลยนะแพ้ได้อีก turn หนึ่งเลยจังหวะนี้นะครับ ได้อย่าง ฮามดาวมานะครับผมรวมถึงแองเจล่านะครับผม
Let heaven's foes tremble. What might this do?
โอเคนะครับเอาหันหลังชนกันเอาแองเจล่ามารอนะครับผม เอาแองเจล่ามารอนะ แองเจล่าแค่คิวไปนะจังหวะนี้ผมคิดว่าผมน่าจะชนะเขานะแต่ที่ไหนได้นะแอนแมนเขาโหดมากเนี่ยต้องบอกงี้เลยนะครับ แอนแมนกับเบสเขานะ คือเบสกับแอนแมนเขาโหดมากเลยอะ แต่ก็ถือว่าแพ้ได้เบานะครับผมจังหวะนี้นะแพ้ได้เบานะครับ โอเคนะเลือด4พอดีนะฮิวอีก3เราก็จะเลือด7นะครับผมแค่นี้เองนะจังหวะนี้ก็ภาวนาให้ฮิวออกนะครับผมมาตัวอย่างฮอกอายมาเร็วด้วยนะครับ เดอะวอล์ฟนะครับเราไม่ต้องสนใจมากนะครับ
My enemies will know fear.
อยู่ท้ายเกมถ้าขายได้ขายนะถ้าตัวอย่างฮอกอายหรือแองเจล่ามานะครับผมก็ควรขายนะครับเดอะวอล์ฟทิ้งเลยนะจังหวะนั้นนะ
What might this do?
โอเคครับผม snipe ได้สวยนะครับผมจังหวะนี้ตีนะครับผมตีอีกรอบนะ โอเคเลย snipe นะครับอีกรอบนะ มัน combo กันนะครับผมเพราะว่าทั้งสองตัวมีทำลายล้างนะครับ เมื่อตัวอย่าง ไอ
Heimdall will play his
เคทบิชอปนะครับฆ่าได้นะครับผมตัวอย่าง ไอแองนะครับหรือเดอะ
This will increase my
ฮูดนะครับที่ ได้ทั้ง critical รวมถึงทำลายล้างนะครับ ก็ จะตีนะครับ เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวอย่างของไอก็จะออก action ทันทีนะ ประมาณนี้นะครับผมดูนะ เห็นไหมครับจู่โจมปุ๊บยิงก่อนเลยนะครับผม kill ได้ปุ๊บยิงก่อนเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อตัวนี้ kill ได้นะครับผมอย่างน้อย ทั้ง2ตัวเนี่ยจะไม่มีตัวติด stun ตัวหนึ่งยังไงได้ออก action แน่นอนนะครับผม ก็คือมันเหมือนข้าม action ให้นะครับผม จังหวะนี้ถือว่าสวยเลยนะ แล้วคือแอง4ดาวด้วยตี buff เกาะรัวๆนะครับผม จังหวะนี้นะ เคทบิชอปตีนะครับเห็นไหมยิงครับ ไงตีครับ จริงๆตีเมื่อกี้นี้ฮอกอายก็ยิงอีกนะครับยิงเรื่อยๆนะยิ่งถ้าฮอกอายเรา6ดาวเอ้ย4ดาวนะ จะข้ามไป6เฉยเลยนะ ได้ฮอกอายมานะครับได้เคทบิชอปมานะจังหวะนี้นะ ถือว่าดีเลยนะครับถ้าอยู่ได้อีก turn นี่น่าจะครบเลยนะ น่าจะครบ4ดาวนะครับผม ยิงครับผมเห็นไหมแอนท์แมนยังไม่ได้ทันไอ้นี่เลยนะ แอนท์แมนยังไม่ได้ทันตีเลยนะโอเคนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมที่2นะครับผม น่าจะมองเห็นเทคนิคการเล่นสำหรับ deck สายเลือดเคทบิชอปกันแล้วนะครับรวมถึงการ combo กันระหว่างตัวคีที่มีทำลายล้างนะครับผมถ้าสำหรับใครชอบนะครับผมเทคนิคของ Pin KINGLER Channel นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ Pin KINGLER Channel กันด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็ก้าวมาถึง500 Subscribe แล้วนะครับผมอีก500เท่านั้นเองก็จะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กับ Pin KINGLER Channel กันด้วยนะครับผมแล้วยังไงถ้าปิ้นมีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะครับมาบอกเพื่อนๆอีกนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไง เพื่อนๆอย่าลืมติดตามใน EP ต่อไปเลยนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ Pin KINGLER Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ